สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมช่องมงคลฟิชชิ่งอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องอัตราทดของรอกหรือรอบของรอกนั่นเองนะครับ รอกรอบต่ำรอบสูงนั้นจะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรเหมาะกับเหยื่อประเภทไหน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ อัตราทดหรือ gear ration คืออะไร โดยทั่วไปนั้นอัตราทดหรือ gear ration นั้นจะถูกระบุไว้ที่ข้างกล่อง หรือแม้กระทั่งที่ตัวรอกเอง อย่างในตัวอย่างในรูปนี้อัตราทดของรอกตัวนี้ก็คือ 6.2 ต่อ 1 และตามตัวอย่างในรูปนี้อัตราทดคือ 5.2 ต่อ 1 ในรอกสปินนิ่ง gear ratio หรืออัตราทดจะหมายถึงจำนวนการหมุนของโรเตอร์ ต่อการหมุนแขนรอก 1 รอบ เช่น อัตราทด 5.2 ต่อ 1 จะหมายถึง การหมุนแขนรอก 1 รอบ โรเตอร์จะหมุน 5.2 รอบ ในรอก bait หรือรอกหยดน้ำ อัตราทดจะหมายถึง จำนวนการหมุนของ spool ต่อการหมุนแขนรอก 1 รอบ ตัวอย่างเช่น อัตราทด 7.2 ต่อ 1 จะหมายถึง เมื่อเราหมุนแขนรอก 1 รอบ spool จะหมุน 7.2 รอบนั่นเอง วิธีการคำนวณอัตราทด การคำนวณอัตราทดนั้นง่ายมาก ทำได้โดยเอาจำนวนซี่เฟืองของเฟืองหลัก หารด้วยจำนวนซี่เฟืองของเฟืองพีเนียน จากรูปเฟืองหลักมีจำนวนเท่ากับ 76 ซี่ เฟืองพีเนียนมีจำนวน 12 ซี่ อัตราทดของรอกตัวนี้จะเท่ากับ 76 หารด้วย 12 ซึ่งจะเท่ากับ 6.3 นั่นเอง จากข้อมูลนี้ทำให้เราทราบข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งก็คือ ยิ่งรอกมีอัตราทดที่สูงจำนวนซี่ ของเฟืองหลักก็จะมีจำนวนมากขึ้นเท่านั้น เฟืองจึงจะถี่และละเอียดมากกว่าเฟืองของรอกที่มีอัตราทดที่ต่ำ อัตราทดเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่ารอบสูง ในรอกสปินนิ่ง รอกที่มีรอบสูงโดยทั่วไปจะหมายถึงรอกที่มีอัตราทดตั้งแต่ 6 ขึ้นไป ส่วนในรอกเบสหรือรอกหยดน้ำรอกที่มีรอบสูงโดยทั่วไปจะหมายถึงรอกที่มีอัตราทดตั้งแต่ 7 ขึ้นไป หรือเราสามารถสังเกตจากรหัสที่ข้างกล่องได้ อย่างเช่นในรอกชิมาโน่รอกที่มีรอบสูงจะมีตัวย่อ HG ซึ่งหมายถึง High Speed Gear ข้อดีข้อเสียของรอกรอบต่ำและรอบสูง ข้อดีของรอกที่มีรอบต่ำคือ มีความทนทาน สึกหรอยาก เนื่องจากขนาดซี่เฟืองที่ค่อนข้างใหญ่กว่ารอกที่มีรอบสูง หมุนง่ายไม่หนักมือ จึงสามารถใช้กับเหยื่อที่มีลิ้นยาวต้านน้ำมากๆ เช่นพวกปลั๊กดำลึก ส่วนข้อเสียก็คือ ความเร็วในการเก็บเหยื่อนั้นจะช้า ทำให้ไม่เหมาะกับการใช้งานกับเหยื่อที่ต้องการความเร็วในการลาก เช่นเหยื่อใบพัด เหยื่อผิวน้ำต่างๆ รอกที่มีรอบสูง ข้อดีก็คือ สามารถเก็บเหยื่อได้เร็ว จึงเหมาะกับการใช้งานกับเหยื่อที่ต้องการความเร็วในการลาก เช่นเหยื่อใบพัด เหยื่อผิวน้ำ ข้อเสียคือ รอกจะค่อนข้างสึกหรอเร็ว มีเสียงเร็ว และมักมีอาการขึ้นมือเร็ว เนื่องจากเฟืองที่มีซี่เล็กมากกว่าเฟืองที่มีรอบต่ำ และข้อเสียอีกอย่างคือการหมุนจะค่อนข้างหนักมือ เปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนเราปั่นจักรยานที่มีรอบสูง ซึ่งจะหนักและเหนื่อยกว่าการปั่นรอบต่ำ การเลือกรอบของรอกให้เหมาะกับเหยื่อ เหยื่อที่มีการต้านน้ำมากๆ เช่นเหยื่อปลั๊กดำลึกที่มีลิ้นยาว เหยื่อพวกนี้ควรใช้รอกที่มีรอบต่ำที่สุดเท่าที่หาได้ รอกสปินก็อยู่ประมาณรอบ 4-5 ส่วนรอกเบสไม่ควรเกินรอบ 6 ถ้าจะให้ดีควรใช้เหยื่อประเภทนี้กับรอกเบสทรงกลม เหยื่อประเภทหนอนยาง เท็กซัสริก เหยื่อประเภทนี้อัตราทดของรอกจะไม่ค่อยมีความจำเป็นเท่าไหร่ สามารถใช้ได้ทุกความเร็ว แนะนำให้ใช้เป็นรอบกลางๆ เช่นในรอกสปินก็ควรจะเป็นรอบ 5 กว่าๆ ส่วนในรอกเบสอาจจะใช้รอบ 6 กว่าๆ ก็ได้ เหยื่อประเภทผิวยาง กบใบพัด buzzbait popper เหยื่อประเภทนี้เป็นเหยื่อที่ต้องการความเร็วในการลาก รอกที่เหมาะสมจึงควรเป็นรอกที่มีรอบสูง เช่นในรอกสปินควรเป็นรอกที่มีรอบ 6 ขึ้นไป ส่วนในรอกเบสควรเป็นรอกที่มีรอบ 7 ขึ้นไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องอัตราทดของรอกนะครับสำหรับการเลือกอัตราทดของรอกที่เหมาะสมกับการใช้งาน ก็จะขึ้นอยู่กับว่าส่วนใหญ่แล้วเราใช้งานกับเหยื่อประเภทไหนนะครับ ก็ให้เราเลือกรอบของรอกให้เหมาะสมกับเหยื่อประเภทนั้นๆ หรือถ้าหากเราไม่มีปัญหาเรื่องงบประมาณก็สามารถซื้อรอกหลายๆ อัตราทดเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับงานประเภทต่างๆ ก็ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ